ในค่ำคืนที่ผนังบางลงกว่าทุกคืนในปี ในคืนที่เงาใกล้ตัวกว่าปกติ และในสายตาที่มองเราอยู่ชัดกว่าที่เคย และนี่คือ The Dark Tales Podcast นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงในกระจกในคืนฮาโลวีน ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกมีความเชื่อกับกระจก กระจกไม่ใช่เพียงของสะท้อนภาพ แต่เป็นบานประตูที่บาง บางกว่ากระดาษ บางกว่าเส้นลมหายใจ ระหว่างโลกของเราและอีกฝั่ง ในคืนฮาโลวีน เชื่อกันว่าอีกฝั่งหนึ่งอยู่ใกล้ขึ้นมากพอที่บางคนจะมองเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ในลำธารของเมืองเล็กๆ บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรพิเศษ นอกจากกระจกบานใหญ่ ตั้งอยู่กลางห้องนั่งเล่น สูงกว่าคนยืนนิดหน่อย กว้างเท่าผนังหนึ่งด้าน ครอบครัวที่อาศัยอยู่ที่นี่ มีพ่อ แม่ และลูกสาววัย 12 ปี ชื่อว่าอีวา คืนฮาโลวีนปีนั้น อีวาตื่นเต้นเป็นพิเศษ เธอไม่ได้สนใจขนม หรือชุดแฟนซี แต่อีวาสนใจตำนานเมือง เรื่องหนึ่ง ตำนานที่บอกว่าถ้าเปิดไฟในห้องให้สลัวสลัวแล้วมองกระจกนานเกิน 30 วินาที คุณจะเห็นเธอ คืนนั้นพ่อแม่ของเธอเข้านอนเร็ว ปล่อยบ้านทั้งหลังไว้ให้เงียบ และอีวายืนอยู่หน้ากระจก เธอเปิดไฟแค่โคมอันเล็กๆบนชั้น แสงสีส้มอ่อนๆ วางบรรยากาศเหมือนห้องกำลังหายใจ อีวายืนมองสะท้อนภาพของตัวเอง อีวายืนมองสะท้อนภาพของตัวเอง เริ่มแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอเห็นแค่เด็กผู้หญิง ผมยาวประบ่า ดวงตาที่เริ่มกระพริบช้าลง เพราะจิตใจเริ่มนิ่งลง และนั่นเองคือจังหวะที่ทุกอย่างเริ่ม เงาด้านหลังในกระจกขยายตัว เหมือนมีใครบางคนกำลังก้าวเข้ามาใกล้ ในภาพสะท้อน แต่ในห้องจริงๆไม่มีใครเลย อีวาขยับหันกลับไป ห้องว่าง เงียบ มีเพียงเสียงบ้าน ที่ไม้แก่ ลั่นเบาๆเธอหันกลับมามองและในกระจก มีเงาของผู้หญิง ยืนอยู่ด้านหลังของเธอ เกือบชิดไหล่ ผู้หญิงคนนั้นตัวสูง ผอมผิวซีด และผมยาวจนถึงพื้น ปิดใบหน้าเธอเกือบมิด ผู้หญิงคนนั้นไม่ขยับ ไม่พูด ไม่ก้มหน้าและก็ไม่ได้เงยหน้า แต่เธอยิ้ม รอยยิ้มที่กว้างเกินมนุษย์ เหมือนกล้ามเนื้อถูกยึด ด้วยมืออะไรสักอย่าง ไม่ใช่รอยยิ้มที่มีความสุข แต่เป็น รอยยิ้มของบางสิ่งที่กำลังคลืบคลานเข้าใกล้ อีวารู้สึกได้ว่าลมหายใจของเธอนั้น ไม่ใช่ลมหายใจเดียวในห้องนั้นอีกต่อไปแล้ว มีอีกหนึ่งจังหวะ ที่ช้า และเย็นอยู่ใกล้ต้นคอ เหมือนมีคน ยืนอยู่ข้างหลังเธอจริงๆอย่ากระพริบตา เสียงนั้นเบามากแต่ชัด เหมือนอยู่ในกะโหลกศีรษะของเธอ อีวากลืนน้ำลาย แต่กล้ามเนื้อคอ มันไม่ตอบสนอง เธอพยายามหันหน้าแต่รู้ตัวว่าเธอขยับไม่ได้ สิ่งที่อยู่ในกระจก ยกหัวช้าๆ เผยให้เห็นครึ่งใบหน้าใต้ผมที่ยาวสลวย ผิวซีดจนเกือบโปร่งใส เหมือนศพ ที่แช่ในน้ำมานาน ดวงตาขาดประกายของชีวิต แต่จ้องมาที่อีวาตรงๆ นี่ ไม่ใช่การเห็นผีธรรมดา นี่คือการถูกเห็นกลับ เพราะในตำนานนั้นเธอ จะปรากฏตัวเฉพาะกับคนที่มองนานเกินไป และเมื่อเธอเห็นใครแล้ว เธอ จะตามอีกฝั่งของกระจกไป ทุกที่ ไม่ว่าแสงจะเปิด หรือปิด ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ไม่ว่าจะมีใครอยู่ในห้อง หรือไม่ก็ตาม ผู้หญิงในกระจก คือผู้ตาม หลังจากคืนนั้นครอบครัวเริ่มได้ยินเสียงลากอะไรบางอย่างบนพื้น เหมือนเล็บ ที่ยาวแข็ง ขูดพื้นไม้จากในห้องนั่งเล่นตอนตี 3ทุกคืน เวลาตรงเหมือนกับนัดหมายเอาไว้ คืนหนึ่งแม่ตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงลูกสาวร้อง มันไม่ใช่เสียงกรีดร้องแต่เป็นเสียงร้องไห้แบบกลั้นเสียง เหมือนพยายามไม่ให้ใครรู้ว่าตื่นอยู่ แม่เปิดประตูห้องลูกออกไป และเห็น อีวา ยืนอยู่หน้ากระจกเหมือนคืนแรก แต่ครั้งนี้ผู้หญิงผมยาวอยู่ในห้องจริงๆ ไม่ใช่แค่ในกระจก ยืนอยู่ด้านหลังอีวา ตัวสูง และยาวกว่า เหมือนเงาที่หลุดออกมาจากภาพสะท้อน แม่พยายามจะเรียกแต่ไม่สามารถเปล่งเสียงได้ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบลำคอเธออยู่ ผู้หญิงคนนั้นเอียงคอช้าๆ จนกระดูกลั่น เหมือนสำรวจคุณแม่ ว่าเห็นเธอแล้วหรือยัง แล้วเธอ ยิ้ม บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้าง แต่กระจกยังอยู่ ไม่มีใครแตะมัน ไม่มีใครกล้าเคลื่อนย้ายมัน และทุกปีในคืนฮาโลวีน มีคนบอกว่า ถ้าเดินผ่านหน้าต่างของบ้าน คุณจะเห็นเด็กผู้หญิง ยืนอยู่ด้านหลังผ้าม่าน มองออกมาช้าๆ ไม่กระพริบตา แต่เธอ ไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว มีผู้หญิงตัวสูง ผอม ยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ยืนอยู่ด้านหลังเสมอ รอให้ใครสักคน มองกระจกนานเกินไป และเมื่อวันฮาโลวีนที่ผ่านมานะครับ หวังว่าทุกคนจะไม่ได้มองกระจกนานเกิน 30 วิ และอย่ามองภาพสะท้อนในห้องมืดถ้าไม่จำเป็น แล้วเจอกันใหม่ครับกับคลิปวิดีโอในครั้งหน้า กับ The Dark Tales Podcast กลับมาแล้ว ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ